คณะครูคะขอเชิญด้านหน้าค่ะขอเชิญคณะครู ยืนให้กำลังใจนะคะนักกีฬาชุดสีนะคะที่กำลังจะผ่านหน้ากองอำนวยการนะคะเชิญชวนคณะครูและบุคลากรทุกท่านนะคะบริเวณหน้ากองอำนวยการนะคะในเวลานี้เลยนะคะ
สำหรับบริเวณด้านหน้ากองอำนวยการนะคะตอนนี้ คือขบวนวงโยธวาทิต
และผู้ถือคทานะคะที่กำลังจะผ่านหน้ากองอำนวยการนะคะ เด็กหญิงวรีพรใจแก้วนะคะผู้ควงคทาวงโยธวาทิตโรงเรียนเถินวิทยานะคะ วรีพรใจแก้วนะคะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษา ชั้นปีที่สามทับหกนะคะ ได้ควงคทาผ่านหน้ากองอำนวยการเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
ค่ะและตามมาด้วยขบวนธงชาตินะคะ และธงประ
แต่ดูดูสวย
เนาะ
ดูดูหรูนะคะในแบบ
เราเน้นความประหยัดนะคะปีนี้
สวัสดีค่ะ นะคะกองเชียร์ของสีเขียวนะคะ
เดี๋ยวเสร็จเสร็จขบวนแล้วครูแววกับคุณหญิงยืมสวมบ้างนะคะชุดนี้
ใส่ได้เหรอคะ
ตามมาด้วยขบวนนักกีฬาค่ะครูหนิง
ดูนักกีฬาสีเขียวนี่ดูเยอะนะคะ ที่นั่งสแตนแล้วก็ที่เดินผ่านกองอำนวยการตอนนี้เราจะเห็นได้ว่าสีเขียวนี่มีจำนวนนักเรียนเยอะมากนะคะดูพร้อมเพรียงนะคะ ตอนนี้นะคะ วงโยธวาทิตของโรงเรียนนะคะได้เคลื่อนสู่บริเวณหน้ากองอำนวยการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
อ่าเตรียมพร้อมนะคะอ่าแล้วค่ะคุณหนิงตอนนี้นะคะที่กำลังจะเคลื่อนที่นะคะมายัง
และ
หน้า ท่านประธานนะคะได้แก่ขบวนสีฟ้านะคะอ่ามาเป็นอันดับแรกเลยนะคะก็คือ อ่าผู้ถือป้ายสีฟ้านะคะตามมาด้วยผู้นำเชียร์ค่ะ
ป้ายสีฟ้า นะคะ ผู้ถือคทานะคะ
อืม
กำลังจะควงคทาอ่า นะคะ
อ่าตามมาด้วยขบวนพุ่มดอกนะคะพุ่มดอกอ่า ตามมาด้วยขบวนพุ่มดอกนะคะ ชักไม่แน่ใจแล้วนะคะว่านี่เป็นขบวนนักกีฬาหรือว่าขบวนงานกฐินนะคะ ท่านประธานก็เตรียมไว้ให้ดีนะคะเผื่อได้รับซองนะคะ
คณะครูแล้วก็ ท่านผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการนะคะ เตรียมแบงค์ไว้ใส่ กฐินด้วยนะคะ
อ่านี่ก็เป็น ทีมผู้นำเชียร์นะคะ
กำลังจะโชว์นะคะ ความพร้อมเพรียงนะคะ
อ่าบลู นะคะสีฟ้า ตามมาด้วยขบวน อ่า พระบรมฉายาลักษณ์นะคะของ อ่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ
ในหลวง
อ่า
แล้วก็
เสพยาไม่ดี เห็นแวบๆนะคะ
เดี๋ยวเชิญคณะครูนะคะ รำกองยาวบริเวณหน้ากองอำนวยการด้วยนะคะกองยาวกำลังจะผ่านหน้ากองอำนวยการนะคะ
ค่ะโรงเรียนเถินวิทยาคมนะคะยินดีคณะ ทอดกฐินนะคะทอดกฐินสามัคคีจากจังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ
มาด้วยองค์กองยาวนะคะ สวัสดีค่ะ นะคะ กล้วยด่างแล้วแบงค์อาจจะตกระหว่างทางด้วยนะคะเก็บแบงค์ไปด้วยนะคะ และที่กำลังจะผ่านหน้ากองอำนวยการไปณตอนนี้นะคะก็คือสีม่ ม่วงนะคะ สีม่วงสวยสดงดงามอลังการและยิ่งใหญ่มากนะคะ สีม่วงมาในคอนเซปต์อะไรคะคุณแวว
ค่ะสำหรับสีม่วงนะคะมาในคอนเซปต์อลาดินชาววังค่ะ
อาลาดินชาววังนะคะ
อ่า ซึ่งมีนกยูงเป็นสัตว์ประจำสีนะคะที่ ที่แผ่รัศมี ความปังปุริเย่นะคะหรือเน้นสีม่วงสำหรับสแกนนะคะก็จะ นกยูงต้องมีท่าด้วยนะคะ
ดูผู้ผู้ถือป้ายนะคะ
อ่านกยูงต้องมีท่าด้วยนะคะ
เดินถือป้ายผ่าน กองอำนวยการอย่างสวยงามนะคะ สง่างามมาก
ตามมาด้วยผู้นำเชียร์นะคะ
ผู้นำเชียร์นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สีม่วงนะคะ
อ่านี่นะคะนกยูงนะคะมีนกยูงเป็นสัตว์ประจำสีนะคะ เพราะว่านกยูงเนี่ยเวลารำแพนหางเนี่ยจะมีความปังปุริเย่มากเลยค่ะคุณหญิง
จะสวยงามมากนะคะ
อ่านักเรียนคะนกยูงนกยูงจากทีมสีม่วงเสร็จงานแล้วขอยืมไปเป็นฉากงาน
และในขณะที่ขบวนเคลื่อนผ่านหน้ากองอำนวยการนะคะ วงโยธวาทิตก็ได้ทำการ โชว์นะคะ อยู่ตลอดนะคะ จะเห็นถึง สีแดงนะคะกำลังเคลื่อนขบวนผ่านหน้ากองอำนวยการนะคะ เสร็จแล้วเขียนป้ายไว้ให้ครูแอนด้วยนะคะครูแอนจองในงานคริสต์มาสนะคะ สีแดงนะคะ สิบคะแนนนะคะ ครูแอนกระซิบมานะ สวัสดีค่ะ สวยสดงดงามนะคะ กองเชียร์ของสีแดงนะคะ ได้ข่าวว่าเริ่มต้นเขียนตาตั้งแต่ตอนตีตีสี่นะคะ สีแดงนะคะ กว่าจะวาดได้ขนาดนี้นะคะ ผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการนะคะ ที่ได้ นะคะ ให้กำลังใจนะคะแก่ นักกีฬา ตอนนี้นะคะ เรากำลังรอสีม่วงนะคะเคลื่อนขบวนนะคะเข้าสู่บริเวณหน้ากองอำนวยการนะคะและสีแดงนะคะที่กำลัง เดินขบวนนะคะ เป็นสีสุดท้ายนะคะ เพื่อ เข้าแถวหน้ากองอำนวยการนะคะและอีกสักครู่เราจะได้ทำการ เปิดนะ การ เปิดงานการแข่งขันกีฬาสีโรงเรียนเถินวิทยาเกมนะ ตอนนี้นะคะ สีสุดท้ายนะคะสีแดงนะคะกำลัง ตั้งขบวนนะคะเคลื่อนที่เข้าสู่หน้ากองอำนวยการนะคะพร้อมกับเสียงเพลงบรรเลงนะคะจากวงโยธวาทิตโรงเรียนเถินวิทยานะคะ ค่ะซึ่งคลาคล่ำไปด้วยขบวนพาเหรดกองเชียร์และขบวนนักกีฬานะคะตอนนี้สวยงามสวยงามจันตานะคะอยู่หน้ากองอำนวยการเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ตอนนี้นะคะ
โรงเรียนสีแดงนะคะกำลัง เรียงแถวนะคะหน้ากองอำนวยการ พอหลังจากสีแดงนะคะ ตั้งแถวแล้วก็เรียงขบวนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะได้เริ่มทำการเปิดพิธีนะคะการแข่งขันกีฬาสีโรงเรียนเถินวิทยาเกม
นักกีฬาทั้งหมดซ้ายหัน
หนึ่งสองสาม